ผู้ไม่ประมาทคืออะไรทำอย่างไรคือผู้ที่สังวรสำรวมอินทรีย์ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาทนี่คืออาการของความไม่ประมาทดังนั้นถ้าบุคคลใดปล่อยใจให้ฟุ้งออกไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ส่งออกเนี่ยอันนี้เริ่มประมาทแล้ว เริ่มไม่สำรวมอินทรีย์ไม่สำรวมอินทรีย์ก็ฟุ้งฟุ้งไปฟุ้งไปเรื่อยๆในที่สุดก็เลยกลายเป็นผู้ประมาทไป ต้องบอกว่าภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเดือยข้าวสาลี อันบุคคลตั้งไว้ผิด มือหรือเท้าย่ำเหยียบแล้วจักทำลายมือหรือเท้าหรือว่าจัก ให้ห่อเลือด ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เพราะเดือยบุคคลตั้งไว้ผิด ฉันใดก็ดีภิกขุนั่นแลก็ฉะนั้นเหมือนกัน จักทำลายอวิชชาจักยังวิชาให้เกิด จักทำนิพพานให้แจ้งด้วยความเห็นที่ตั้งไว้ผิด ด้วยการเจริญมรรคที่ตั้งไว้ผิดข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะความเห็นตั้งไว้ผิด นั้นถ้าความเห็นตั้งไว้ผิดนี่ทุกอย่างหมดเลย